วันนี้กุ้งมาแจกสูตรน้ำยำสำเร็จรูปค่ะ สูตรนี้นะคะเอาทำขายนะคะ เป็นทำยำเสียบไม้ ยำ20 บาท หรือยำจานต่อจานก็ได้นะคะ หรือทำกินเองก็ได้นะคะ รสชาติครบรสมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาปั่น 3 อย่างนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีกระเทียมจีน พริกแดงจินดา แล้วก็รากผักชีนะคะ กระเทียมจีนใช้อยู่ที่ 75 กรัมนะคะ วันนี้กุ้งใช้เครื่องปั่นแบบนี้ค่ะ ก่อนจะใช้งานเราก็เสียบปลั๊กชาร์จไว้แล้วนะคะ ตอนที่ใช้งานเนี่ยไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วสะดวกมากๆเลย แล้วก็ใบมีดเขาคมด้วยนะ กระเทียมจีนเราปั่นไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ปั่นพอหยาบๆประมาณนี้นะ พอปั่นเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาก็ปั่นพริกแดงจินดาค่ะ 75 กรัมเท่ากันนะ ไม่ต้องปั่นละเอียดนะคะ ปั่นพอหยาบๆ เหมือนในคลิปได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ใบมีดเขาคมมากๆเลยนะ ใช้เวลาปั่นแค่แป๊บเดียวเอง ต่อไปก็เป็นรากผักชีนะคะ รากผักชีก็หั่นเขาหน่อยนะ แล้วก็ปั่น เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นทั้ง3อย่าง ใครมีเครื่องปั่นอันใหญ่นะ สามารถเอาปั่นรวมกันได้เลยนะคะ เอาพักตัวที่ปั่นไว้ก่อนนะ ต่อไปเรามาเตรียมส่วนผสมที่เป็นน้ำกันนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวอยู่ที่ 250 กรัมค่ะ น้ำปลานะคะ ใช้น้ำปลาของทิพรสใช้อยู่ที่ 200 ml นะคะ ตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เขามาเป็นก้อนแบบนี้แนะนำให้เอาไปตำก่อนนะ หรือว่าเอาไปทุบให้เขาพอละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมะนาว คั้นสดนะคะ อยู่ที่ 230 ml ค่ะ อันนี้กุ้งใช้เป็นมะนาวแป้นนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเอาตัวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย เอาไปทุบเขาให้พอหยาบก่อนนะคะ แบบนี้มันแข็งไปนะ ในส่วนของน้ำมะนาวนะคะ ในคลิปเนี่ยกุ้งใช้เป็นมะนาวแป้นความเปรี้ยวเขาจะมีมากกว่ามะนาวพันธุ์อื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำสามารถปรับเพิ่มลดความเปรี้ยวได้เลยนะคะ หรือถ้าช่วงไหนเนี่ยที่มะนาวแพงเนี่ยกุ้งก็ทำคลิปเป็นน้ำมะนาวแบบลดต้นทุนไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะทำคลิปเดี๋ยวจะแปะลิงก์คลิปไว้ให้นะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นซอสพริกศรีราชาค่ะ ซอสพริกจะใช้อยู่ที่ 100 ml นะคะ แล้วก็จะใส่ผงชูรสลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะ ผงชูรสใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ พอเราคนส่วนผสมในส่วนของที่เป็นน้ำนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะ ให้ตัวซอสพริกละลายให้หมดนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายให้หมด เราก็ใส่ที่เราปั่นนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กระเทียมพริก แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ แค่นี้เอง คนส่วนผสมให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วล่ะค่ะ สูตรนี้สามารถเอาไปทำยำได้หมดเลยนะ เป็นน้ำยำแบบยำสำเร็จรูปเลยนะคะ ใส่ขวดขายก็ได้นะ เดี๋ยวก็ตกแต่งด้วยการใส่กระเทียมนะคะ ใส่พริกใส่มะนาวเข้าไปอีกนะ เพิ่มความน่าทานเข้าไปอีกนะคะ รสชาติแซ่บมากๆนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เมนูน้ำยำสำเร็จรูปของกุ้งในวันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ